อนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิว Capture Card นะครับสำหรับ Content Creator หรือคนที่ต้องการใช้กล้อง Mirrorless หรือเกมคอนโซลนะครับในการต่อสัญญาณภาพนะครับเข้าไปยังเครื่องคอมนะครับคุณจะเอาไปใช้ในไลฟ์หรือใช้ในการ Record ก็ได้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย Capture Card ทั่วไปที่เราใช้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ Capture Card แบบทั่วๆไปตามตลาดได้เลยนะ ตอนนี้มันมีหลายแบรนด์มากๆนะครับ แต่ว่าสำหรับ Content Creator บางท่านนะครับ หรือคนที่จริงจังเนี่ย บางคนอาจจะมีการเซตกล้องที่มี frame rate ที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ หรือการต่อกับอุปกรณ์พวกเกมคอนโซลในการ Capture เนี่ย พวกนี้จะต้องใช้ Capture Card ที่มันสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็เรื่องของลักษณะของไฟล์วิดีโอที่เวลาเราต่อเข้าไปเนี่ย ถ้าเป็น Capture Card แบบอ่าไม่ใช่ตัวเฉพาะทางนะครับ มันจะส่งสัญญาณภาพเป็น เจ็ดศูนย์เก้า ใช่ไหม แต่กับกล้องหรือว่าเกมคอนโซลเนี่ย มันจะมีการส่งสัญญาณภาพที่เป็นแบบ HDR ด้วยนะครับ ดังนั้น Capture Card ที่ผมรีวิววันนี้มันก็จะรองรับทั้งหมดเลยนะครับ ชื่อของเขาก็คือ Elgato Capture NEO นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Capture Card ที่รองรับตั้งแต่เรื่องของกล้อง Mirrorless นะครับ ผมใช้ในการไลฟ์เนี่ยก็ใช้ Elgato Capture NEO ตลอดนะครับ ต่อเข้ากับกล้อง Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู นะ แล้วก็บางครั้งนะครับมีการทดสอบนะครับในการเอาเครื่องเกมคอนโซลต่อเข้า Capture Card ตัวนี้ แล้ว Record เข้าทั้งบน iPad แล้วก็เครื่อง Mac นะครับ ในวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่ารีวิวตัวนี้ไปเนี่ยได้ feedback เป็นยังไงนะครับ แล้วก็แนะนำในการใช้งานแบบไหนบ้างครับ จุดเด่นหลักของตัว Capture Card ตัวนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นไปเนาะ มันมีการทำงานทั้งกับกล้องแล้วก็เครื่องเกมคอนโซลได้นะครับ แต่ฟีเจอร์ที่มันเด่นๆ คือเวลาที่เราต่อสัญญาณออกจากตัวกล้องเข้ามาที่ Capture Card นะครับ ก่อนที่จะส่งไปที่อุปกรณ์อื่นเนี่ย มันสามารถส่งแบบ โฟร์ เค หกสิบ HDR ได้ แล้วก็เป็นแบบ pass through นะครับ คือเขาเคลมว่ามันไม่หน่วงนะครับ เวลาที่ส่งสัญญาณภาพไป อันนี้ผมมีการทดสอบนะ แต่ว่ามันมีหลายระดับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ แต่โดยสเปคก็คือมันส่งแบบ โฟร์ เค หกสิบ HDR ได้เลยนะครับ อย่างกล้องของผมตัวนี้ เอส ไฟว์ ทู เวลาที่ผมไลฟ์เนี่ย ต่อเข้า Capture Card ตัวนี้แล้วผมตั้งโปรไฟล์สีของกล้องเนี่ยเป็น Vlog นะครับ แล้วก็เอาสัญญาณ Vlog เนี่ยเข้าไปอ่านไฟล์ LUT ในเครื่อง Mac อีกทีหนึ่งนะครับของระบบไลฟ์แล้วก็มีการปรับสีนู่นนี่นั่น แล้วก็ส่งไปที่ไลฟ์อีกทีหนึ่งทำให้ไลฟ์ของผมเนี่ยสวยกว่าปกติ อันนี้ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ Pass Through เนี่ยยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ต้องการ Record ตัวเกมคอนโซลนะครับ แล้วก็เล่นไปด้วยเนี่ย ฟีเจอร์นี้จะได้ใช้เพราะว่ามันส่งสัญญาณออกได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรม สมมติว่าต่อ พี เอส ห้า ของผมนะครับ เข้าไปที่ Capture Card อ่าแล้ว Capture Card เนี่ยส่ง เอช ดี เอ็ม ไอ out ไปที่ ที วี มันก็จะส่งได้ โฟร์ เค หกสิบ แบบลื่นๆนะครับ แล้วก็ต่อผ่าน ยู เอส บี Type C เนี่ยเข้ากับเครื่อง Mac เพื่อส่งสัญญาณภาพตรงนี้ไป Record หรืออุปกรณ์อย่าง iPad ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Record เนี่ยได้ที่ Full HD หกสิบ เฟรมนะครับ รองรับ HDR ด้วยครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นการใช้งานที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์คนที่ใช้งานในหลายอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือเครื่องเกมคอนโซล Nintendo Switch นะครับอ่าอันนี้ก็สามารถที่จะลองดูอุปกรณ์พวกนี้ได้ครับ
ในตอนนี้นะครับจะสอนการเชื่อมต่อ Elgato Game Capture NEO นะครับเข้ากับเครื่อง Mac นะครับหรือว่าเครื่องคอมหรือว่า Workstation ใดๆก็ตามนะครับที่คุณต้องการต่อกล้องไปออกไลฟ์นะครับเนี่ย เราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ โดยการเชื่อมต่อเนี่ย ระบบมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะให้ดูพอร์ตก่อนแล้วกัน ยู เอส บี Type C นะครับ จะต่อเข้ากับ เครื่องคอมเครื่อง Mac ตัวนี้นะนะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ in เนี่ย จะต่อจากกล้อง Mirrorless นะครับ ผ่านสายเส้นนี้ เข้ามาที่นี่นะครับ สัญญาณก็จะเข้านี่นะครับ ส่วน เอช ดี เอ็ม ไอ out เนี่ยคุณจะต่อหรือไม่ต่อก็ได้นะครับ ถ้าคุณต่อ คุณก็จะสามารถมอนิเตอร์ผ่านจอแยกไปด้วยได้นะครับเผื่อบางคนไม่อยากดูในจอคอมนะ เพราะว่าปกติต่อไลฟ์เนี่ยถ้าต่อกล้องเข้าปุ๊บเข้ากล่องตรงนี้แล้วกล่องส่งสัญญาณผ่าน ยู เอส บี Type C ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้ได้ บางคนก็ชอบมอนิเตอร์ผ่านหน้าจอคอมเลย แต่บางคนก็ชอบดูผ่านจอด้วยนะครับ แล้วก็บางครั้ง เขาเปิดอย่างอื่นไงเวลาที่ไลฟ์อะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ดูตัวเองผ่าน หน้าจอตรงนี้นะครับ เพราะงั้น system ที่ผม set up ก็คือจะใช้เต็มทุกพอร์ต แล้วมอนิเตอร์ผ่านตัวจอไปด้วยนะ เริ่มต้นนะครับ ให้ทำแบบนี้ สายนี้เนี่ย ผมต่อผ่านเครื่อง Mac มาแล้วจากด้านหลังนะครับ ผมต่อมาแล้วเส้นนี้นะเนี่ยนะครับ เป็นสายความเร็วสูงนะ ผมก็จะต่อเข้ามาแบบนี้ปึ๊บ อ่าเพื่อให้ ตัวกล่องเนี่ยมันคุยกับเครื่อง Mac ให้รู้เรื่องนะครับ แล้วไฟมันไฟเลี้ยงมันเข้าแล้ว แต่สังเกตว่าพอต่อ ยู เอส บี Type C เข้าไปเรียบร้อยเนี่ย มาแล้ว มันบอกว่าเห็น Elgato แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ ยังไม่มีสัญญาณมา ถูกไหม มันต้องต่อจากกล้องนะครับ สายเส้นที่สองเนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ in จะเป็นสายที่ต่อมาจากกล้องนะครับ ตรงนี้ เราก็เสียบเข้าไปนะ เพื่อให้สัญญาณมันเข้า ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะ อันนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็นะเดี๋ยวผมจะเซตเขาเรียกว่าอะไรดี จริงๆผมเซต การ crop ไว้นะครับ มันก็เลยไม่ได้เห็นหน้าผมสวยๆนะครับอ่ะอันนี้เอาเป็นว่าสัญญาณเข้ามาแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมเซตดู ตรงนี้นะ อืม แล้วก็ อ่ะ นี่นะครับ ประมาณนี้ เนาะ โอเค นะ นะครับ เนี่ย ผมถ่ายเป็น เป็น Vlog ด้วยนะนะครับ แล้วก็มีมีการอ่าน ไฟล์ LUT ด้วยนะครับ คือถ่ายเป็น log เหมือนผมถ่ายวิดีโอปกติอะแล้วก็ให้มันมาอ่านไฟล์ตรงนี้ เพราะงั้นคุณภาพของตัววิดีโอที่เข้ามาเนี่ยสูงนะนะครับ สูงเลยนะ อันนี้คือหายห่วงแล้วผมใช้ไลฟ์ทุกสัปดาห์อ่ะทีนี้ต่อมานะครับ สมมุติว่าถ้าผมต้องการเอาสัญญาณ ที่เข้ากับกล้องอ่ะแล้วไปออกที่จอด้วยเผื่อบางทีเวลาที่ผมไลฟ์ใช่ไหม ผมไม่ได้อยากดูตรงเนี้ย ผมอยากมองกล้องแล้วก็ให้เห็นว่า หน้าผมเป็นยังไงในตอนนี้ ก็จะดูผ่านจอมอนิเตอร์แยกใช่ไหมครับ เราก็จะต่อสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ มาต่อเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ out ตรงนี้นะครับ เสียบปุ๊บ สัญญาณเนี่ยมันก็จะไปออกอีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็ไปต่อที่จอมอนิเตอร์ที่เป็น อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ in ของมอนิเตอร์อีกทีนึง อ่ะปึ๊บ อ่ะ มันก็จะส่งสัญญาณรอแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย เสร็จ อันนี้คือโอเคเลย จะเห็นว่าทีเนี้ยเวลาที่เรามอนิเตอร์นะครับ เวลาที่เรามอนิเตอร์นะ เราก็แค่ เนี่ย ต่อกล้องมา แล้วเราก็ดูว่าหน้าจอเราเป็นยังไงนะครับ ส่วนระบบไลฟ์ ตรงนี้ เราก็ปล่อยมันไปนะครับ ให้มันทำหน้าที่ไปนะสำหรับสายไลฟ์นะ เราก็สามารถที่จะมองกล้องได้ แล้วก็ มอนิเตอร์ไปด้วยได้ ตรงนี้นะครับอ่าส่วนสายเนี่ยก็ไปพยายามเก็บให้มันเรียบร้อยแค่นั้นเองใน ถ้าเกิดว่าเรา set up แบบ อ่าให้มันเรียบร้อยอะนะนะครับ แต่นี้ผมต่อสอนก็เลยต้องแบบโยงสายออกมาข้างนอกนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์เลยนะ เอช ดี เอ็ม ไอ in ต่อจากกล้องเข้าตัว อ่า Elgato เนาะ ยู เอส บี Type C ต่อเข้ากับ เครื่องคอมของเรานะครับ แล้วก็ ตัวมอนิเตอร์ก็ต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ เนี่ยมันก็มี สาม ช่องแค่นี้นะครับ วิธีการก็เหมือนกับการต่อกับเครื่องเกมคอนโซลนะครับ ดังนั้น ดังนั้นนะครับก็ ง่ายๆครับ แค่นี้เอง ถ้าใครสงสัยก็คอมเมนต์ถามได้นะ หรือว่าค่อยๆดูก็ได้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะอธิบายยาวอยู่ แล้วก็เป็นการต่อที่เรียบง่ายนะครับ อันนี้ก็ ปกตินะ สามารถที่จะ ใช้กล้องแล้วก็ทำ stream หรือจะ Record ในซอฟต์แวร์ที่คุณต้องการ ทำได้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้มาแล้วแบบดีมากทนมากเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับผมจะมาสอนเรื่องของการเชื่อมต่อ Elgato Neo นะครับ เข้ากับระบบต่างๆในการเล่นกับ PlayStation ห้า นะครับ เราต่อ พี เอส ห้า เนี่ยเพื่อที่จะเข้าไป Record ที่เครื่อง Mac ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าภาพมันจะเข้าไปที่นี่ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาสัญญาณเดียวกันเนี่ยมาต่อออกทีวีด้วยนะ เนี่ยจะเห็นว่าทีวีก็ขึ้นอยู่นะครับ เพราะงั้นเวลาที่กดเล่นเกมนะ เดี๋ยวดูนะ ผมกดเล่นเกมปุ๊บซ้ายขวาเนี่ย ตัวหน้าจอ มันก็จะเห็นด้วยนะครับ เนี่ย ตรงนี้เราสามารถที่จะเอาไปขึ้น stream ก็ได้ หรือจะ Record ก็ได้ กรณีนี้ผม Record นะครับ เป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะ เนี่ยสีสันก็มาโอเคเลยนะครับ แล้วก็เสียงก็เข้าตามปกติ แต่เสียงตอนนี้ผมปิดไว้เพราะมันจะได้ไม่ต้องกวนเราเวลาอธิบายเนาะ System ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวกล่อง ก็จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย นะ นะครับ การเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมสอนแบบเสียบใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ แต่นี้อธิบายเห็นระบบ เพราะงั้นเนี่ยมันจะทำงาน smooth มากนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะ มีแค่นี้ เข้าหนึ่งตัวนะครับเนี่ยจากเกม มาเข้านี่นะครับแล้วตัวนี้เดี๋ยวจะส่งต่อออกไปที่ โน้ตบุ๊กด้วยแล้วก็มาที่ตัวทีวีนะอันนี้คือให้เห็นระบบโดยรวมนะครับเดี๋ยวจะสอนว่ามันจะเริ่มต่อยังไงครับเรามาดูขั้นตอนการต่อกันนะครับให้เห็นสายก่อนนะผมวางอุปกรณ์แบบนี้จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับจะมีสายหนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ต่อกับทีวีเส้นหนึ่งตรงนี้นะครับผมดึงมาตรงนี้จะได้ต่อง่ายๆและสอนง่ายๆนะ สายที่สองนะครับจะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ต่อจาก PlayStation ไฟว์ อยู่ตรงนี้ นะนะครับแล้วก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ out ออกมานะครับ กับอีกสายหนึ่ง ยู เอส บี Type C to C นะครับอันนี้สายผมซื้อแยกมานะถ้า ในกล่องของเขาเนี่ยเขาจะมีสาย ยู เอส บี C to A นะครับก็จะต่อ Type C ออก Type A แต่ของผมเนี่ยอยากใช้ C to C ผมก็ต้องใช้เป็นสายความเร็วสูงที่ต้องซื้อแยกนะครับอันนี้กรณีใครจะใช้ C to C นะนะครับก็จะมีประมาณนี้ทีนี้มาดูใกล้ๆนะ อ่ะ จะอธิบายซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ยู เอส บี C นะครับจะต่อสาย C to C นะส่งข้อมูลทุกอย่างนะครับจากกล่องตัวนี้ ไปที่เครื่อง Mac นะครับหรือว่าแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กเครื่องคอมอะไรของเราที่เรามีนะ C to C จะต่อเข้านี่นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ in จะเป็นการต่อสัญญาณจากเครื่องเกมของเรา เข้าที่ Elgato นะครับตัวนี้นะครับเพื่อส่งสัญญาณเข้านะ แล้ว เอช ดี เอ็ม ไอ out เนี่ยก็จะเป็นการส่งสัญญาณภาพที่ Elgato รับเข้ามาได้เนี่ยขึ้นทีวีให้เราเล่นเกมได้จะมีสามช่องนี้ง่ายๆนะครับเริ่มต้นผมจะต่อแบบนี้ก่อน เบสิกนะครับต่อจาก พี เอส ห้า ออกมาก่อนนะครับเนี่ย เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เราต่อเข้าทีวีมาก่อนใช่ไหมแต่ตอนนี้เราจะต่อเข้ากล่องก่อนนะครับเป็นสัญญาณเข้าแบบนี้นะผมก็ต่อ ใน เอช ดี เอ็ม ไอ in แบบนี้ปึ๊บ นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับเราก็ต่อช่อง out ตรงนี้นะครับอันนี้คือ สายไปทีวีนะเนี่ย ต่อช่อง out ตรงนี้นะครับ แบบนี้ ก็ประมาณว่าตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับสัญญาณไหลเข้ามานะครับจาก พี ห้า เนี่ยไหลเข้ามาที่กล่องนี้กล่องนี้ส่งขึ้นทีวีนะครับแต่ตอนนี้มันยังทำงานไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันยังไม่มี สัญญาณเข้าและยังไม่มีไฟฟ้ามาเลี้ยงถูกไหมเพราะงั้นจะต้องต่อสาย ยู เอส บี Type C แบบนี้นะครับ ต่อไปที่ช่องนี้ ปึ๊บนะ แล้วก็ต่อไปที่ โน้ตบุ๊กนะครับ อืม แบบนี้ เดี๋ยวนะผมมองไม่ค่อยเห็นอ่ะปึ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับทีนี้จะรู้ได้ไงว่าต่อแล้วสัญญาณไฟมันเข้ามันจะมีไฟขึ้นข้างหน้า แบบนี้ อ่านี่คือเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่า มันขึ้นว่า Elgato No Signal เนี่ย เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดเครื่อง นะครับ อันนี้คือมันพร้อมแล้วนะ ทีนี้เราก็เปิดเครื่องเกมนะครับ ผมก็จะเปิด ปึ๊บ อ่ะทีนี้เราไปดูที่ทีวี เดี๋ยวรอมันบูตแป๊บนึงนะ อันนี้ผมจะ long shot เลยนะ เราจะได้เห็นนะครับ อ่ะ Play มันบูตแล้วนะครับ Play บูตแล้ว ปึ๊บ อ่ะคราวนี้มาดูที่หน้าจอ จะเห็นว่า สัญญาณจากเครื่องเกมมันเข้ามาแล้ว เห็นไหม เนี่ยกด เข้าได้ตามปกตินะ ปึ๊บ นะครับ เสียงก็เข้ามา อันนี้คือไม่ใช่เสียงไมค์ผมนะ อันนี้เสียงจากทีวีนะครับ เสียงจากเครื่องเกม อ่า ทีนี้ถ้าเราจะ record หรือทำอะไรเราก็กด record เลยอ่ะ start record ผมก็จะ record ไปนะครับ เนี่ย เท่านี้เป็นอันจบนะครับ แต่ในเครื่องคอมเนี่ย เครื่อง Mac หรืออะไรก็ตามเนี่ย Elgato ไม่มีแอปที่อยู่บนคอมนะ เราจะต้องใช้แอปแบบ Record ของเราเอง อย่างผมเนี่ยใช้ โอ บี เอส อันนี้ก็แอปฟรีนะครับ สามารถที่จะ Record Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้เลยนะ อันนี้คือการต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็พวก Play ห้า ถ้าเราต่อกับ Nintendo Switch หรือคอนโซลอื่นๆ ก็หลักการเดียวกัน แค่เปลี่ยนเครื่องเกมเท่านั้นเอง ใส่สายเดิมเข้าไป ก็เป็นอันจบนะครับ อันนี้คือการเชื่อมต่อกับ ตัว Elgato แล้วก็กับ Play ห้า แล้วก็ต่อออกทีวี Record เข้าโน้ตบุ๊กครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ ผมจะสอนวิธีเชื่อมต่อ Elgato Game Capture NEO นะครับ เข้ากับ iPad นะครับ กรณีที่ต้องการต่อเกมคอนโซล ไม่ว่าจะเป็น Play ห้า หรือจะเป็น Switch นะครับ แล้วไปอัดใน iPad สำหรับคนที่ไม่อยากจะ Record กับโน้ตบุ๊กนะครับ หรือบางคนแบบไม่ได้มีงบออกโน้ตบุ๊กแพงๆ ใช้ iPad ได้นะ วิธีการต่อนะครับ อธิบายซ้ำอีกรอบหนึ่งเผื่อใครข้ามมาไม่ได้ดูพื้นฐานตอนที่แล้วนะครับ มาดูใกล้ๆนะ พอร์ตเชื่อมต่อจะมีอยู่ สาม พอร์ตนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ out ยู เอส บี Type C แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ in พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ in เนี่ยจะรับสัญญาณจาก PlayStation ไฟว์ นะครับ เข้ามาที่ in นะ เป็นสัญญาณเข้านะครับ ส่วน สัญญาณเข้ามาแล้วปุ๊บ ก็ไปต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ out เนี่ยออกไปที่ทีวีนะครับ จะใช้ช่องนี้ แล้วก็ ยู เอส บี Type C จะเป็นการต่อสัญญาณเข้าไปที่ iPad รวมถึงการจ่ายไฟมาที่อุปกรณ์นี้ด้วยนะ ก็จะมี สาม พอร์ตนี้ เริ่มต้นเราเอา พี ห้า มาก่อนแบบนี้นะ นะครับ ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอาสายเนี่ยของ พี ห้า นะครับที่ต่อมาเนี่ยเข้าที่ เอช ดี เอ็ม ไอ in ตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ แบบนี้นะครับเนี่ย เสียบ in เรียบร้อย ทีนี้เราก็ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ out ของ ที วี เนี่ย ให้เรียบร้อยอีกเช่นกันนะครับ เป็นสายที่สอง เพราะว่าสัญญาณจะได้ออกไปที่ทีวี อ่ะ ต่อแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันยังทำงานไม่ได้นะครับ เนื่องจากยังไม่มีไฟเข้ามาเลี้ยง ยังไม่มีการส่งสัญญาณอะไรเลยนะครับ เราก็ต่อสาย ยู เอส บี Type C แบบนี้ ปึ๊บ นะ แล้วก็ต่อเข้าไปที่ iPad ของเรานะ แบบนี้ ปึ๊บ ทีนี้พอมันต่อนะครับ เดี๋ยวไฟเลี้ยงมันจะวิ่งเข้ามาที่นี่อ่า ถ้าไฟขึ้นอย่างนี้แสดงว่าต่อแล้ว แล้วก็ตัว อ่า iPad ก็จะขึ้นสถานะนะครับ เนี่ยเขาจะเห็นเลยว่า Elgato Game Capture NEO นะครับ แล้วก็ Setting เนี่ย เป็น อ่า หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ Audio เป็น Elgato Game Capture NEO นะครับ ก็คือเอาเสียงจาก Capture Card ตัวนี้แหละนะครับ ทีนี้ตัวแอปนะครับ ขออธิบายตัวแอปก่อน แอปเนี่ยอยู่ใน Store นะครับ จะชื่อว่า Capture นะครับ ของ Elgato นะครับ ถ้าเรา search จาก Store นะครับ เราลองดูที่ Store เขาได้ เนี่ย เวลา search นะครับ ให้ search ว่า Elgato อย่างนี้ พิมพ์ชื่อยี่ห้อเข้าไปเลย อ่า แล้วลอง search ดู มันจะชื่อว่า Elgato Capture เห็นไหม แบบนี้นะครับ เราก็ เข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ Elgato Capture ตัวนี้ ของผมโหลดแล้วก็กด Open นะครับ เสร็จแล้วเสียบสายเรียบร้อยปุ๊บ สัญญาณก็จะเข้ามาตามนี้เลยนะ คือมันง่ายๆมากเลยนะครับ พี ห้า ผมเปิดเรียบร้อยแล้ว สัญญาณก็เลยขึ้นมานะครับ สัญญาณเข้ามาที่ iPad เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปดูที่ทีวี แบบนี้ก็สามารถที่จะ Record แล้วก็เล่นได้เลยนะครับนะ อย่างนี้นะ เนี่ยผมกดให้ดูนะครับ เนี่ย ตรงทีวีขยับนะ แล้วก็ ตรง iPad ก็ขยับเหมือนกัน นะครับ นะ แบบนี้วิธีเชื่อมต่อง่ายๆ ให้ดูสายนะครับ ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ หรือว่าหลายๆคนที่ยังไม่เคยใช้อุปกรณ์พวกนี้นะ ก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ออกจาก Play ห้า วิ่งมานี่ปึ๊บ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 มาที่ เอช ดี เอ็ม ไอ in ตรงนี้ อ่า มันจะมีเขียนข้างหลังเล็กๆนะครับ ไม่รู้มองเห็นไหม อ่ะ อันนี้จะเขียนว่า เอช ดี เอ็ม ไอ in นะ ช่องนี้นะครับ แล้วก็ out ออกไปที่ทีวี ยู เอส บี Type C ต่อเข้า iPad แค่นี้จบนะครับ ทีนี้ขออธิบายเพิ่มในเรื่องตัวแอปก่อนนะครับ ว่าจะต้อง setting ยังไงนะครับ คือตัวเกมเนี่ย ผมให้เลือกง่ายๆเลยนะครับ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ หกสิบ เพราะว่าตัวเกม frame rate มันมักจะสูงอยู่แล้ว พื้นฐานมันจะประมาณ หกสิบ อยู่แล้วนะครับ อันนี้รู้กันเนาะ เราก็เลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ Full เอช ดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ต้องเลือกใน Input เนี่ย มันจะเป็น Elgato Game Capture NEO อยู่แล้ว เพราะว่า มันเป็น <laughs> Input เดียวนะ ตัวนี้นะครับนะ ส่วน Audio ให้มาเลือกเป็น Elgato Game Capture NEO นะครับ แบบนี้นะ แล้วผมก็ไม่เอา Input อื่น พวกไมค์อะไรผมไม่เอานะครับ แบบนี้เลย ถ้าใครอยากไปเลือกเป็น ไมค์ iPad ให้เสียงตัวเองเข้าไปก็เลือกได้นะ แต่ผมเลือกเป็น Game Capture NEO แบบนี้ นะครับ แล้วเวลา Record เราทำแค่นี้ เนี่ยเสียงจากเกมเข้ามาแล้วนะเนี่ย สมมติถ้าผมกดตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ยมันก็จะขยับเห็นไหม นะครับ เนี่ยมันก็เสียงก็จะขยับ แล้วเวลา Record ทำยังไง จิ้มเลยปุ่มเดียวนะครับ กดปุ๊บ แบบนี้มัน cap แล้ว มัน cap เรียบร้อยนะครับ คุณก็ไปเล่นเกมที่คุณต้องการจะเล่นนะครับ อย่างอ่ะผมกดเข้า Fortnite เนี่ยอัดให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมให้ดูนะครับปึ๊บ แล้วผมกดเล่น แต่ที่ผมจะไม่เปิดเสียงก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะรบกวนเราเวลาเรา เล่นนะครับ เรื่องของการตอบสนองก็ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีนะครับ นะนะ เนี่ยแบบนี้เลย นะ ผมกดดูช็อปดูช็อปปึ๊บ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  แบบนี้อ่า นะครับ อ่ะ อ่ะเรียบร้อยเนี่ยก็เป็นการต่อนะครับกับ ตัว iPad แล้วก็ Record ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากเล่นเกมอะไรอัดอะไรก็ได้เต็มที่นะครับเดี๋ยวผมจะ Control ให้ดูนะ อ่ะแบบนี้นะครับ อ่ะเนี่ย ครับยิงปึ๊บ ปึ๊บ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 นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกับ Elgato Game Capture NEO นะครับ ผมต้องบอกก่อนเดี๋ยวขอหยุดเกมแป๊บหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ผม test หนักมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอ่าด้วยที่เรื่องของตัวฮาร์ดแวร์เขาเนี่ย เขาพูดถึงการใช้งานกับคอนโซลแล้วก็ กล้องนะครับ การใช้งานกับกล้องก่อน ผมใช้มาหลายเดือนมาก มาไม่ต่ำกว่าสามเดือน แล้วไลฟ์ทุกสัปดาห์นะครับ ไม่รวมไลฟ์ช่วงพิเศษอื่นๆ แล้วก็ record วิดีโอจาก กล้องเนี่ยเข้าไปที่คอมนะครับ คือ record จากคอมโดยตรงเอางี้ดีกว่านะครับ มันใช้ได้ดีมากนะครับ ในเรื่องของการต่อกล้องนะ แล้วกล้องผมก็ถ่ายเป็นไฟล์ log ด้วยนะครับ เป็นไฟล์ที่สูงมากสำหรับกล้องนะครับ ใช้ได้เลยนะครับกับ Ecammlive โอเคมากนะครับ และกับการทดสอบบนคอนโซลนะ คือผม test กับทั้ง Switch ทั้ง Play ห้า เกมหลายๆแนว Response เร็ว เกม อาร์ พี จี ผมลองทั้งหมดเลย คือผมต้องการแบบรู้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ต้องการให้มันตรงไปตรงมาที่สุดนะครับ ในการ test นะ เอาเรื่องความคุ้มค่าก่อนราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ จากโปร สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้ โปรเล็กๆนะ กับช่วงโปรใหญ่ๆนะครับ อาจจะมีลงไปเยอะกว่านี้ ผมมองว่าเป็นฮาร์ดแวร์ที่คุ้มค่ามากนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะ ในส่วนที่ผมเจอนะครับ เจอแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเอะใจนิดนึงนะครับ มันมีไหมมีนะ อันนี้ผมขอพูดไว้เพราะว่าผม test แล้วผมมีความรู้สึกบางอย่าง บางช่วงไม่ใช่ทุกช่วงนะ แต่ขอพูดไว้นะครับ เผื่อบางคนเจอบางคนไม่เจอ หรือว่าอาจจะเป็นที่ ความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อันนี้ให้มันเป็นกลางๆไว้นะครับ ถ้าผมเล่นเกม อาร์ พี จี บน Switch เล่นเกม Action บน Switch นะครับ อย่าง Zelda ที่มีการตอบสนองเร็วๆ กดๆเนี่ย ผมไม่รู้สึกถึงอาการ Input lag ไม่รู้สึกเลยกับ Switch นะนะครับ มันเล่นได้ตามปกติเลยทุกอย่างนะครับ บน Play ห้า ถ้าเล่นเกมประเภทเกมปลูกผักอะไรเงี้ย แทบไม่รู้สึกเลย คือรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากนะครับ แต่บางจังหวะกับเกม Racing เกม เอฟ พี เอส เกมที่ตอบสนองเร็วๆ ผมรู้สึกว่า บางครั้งมันมีความรู้สึกว่ามันมี Input lag สั้นๆ อยู่สัก ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม วินาที ไม่ทุกครั้งด้วยนะ เพราะผมไม่รู้ว่าผมชินด้วยหรือเปล่านะครับ อ่า คือเกมแข่งรถเนี่ย ใครเล่นคุณจะรู้เลยว่าถ้าคุณเล่นสนามเดิมซ้ำๆแบบเป็นร้อยๆรอบอ่ะ คุณจะทำความเร็วในแต่ละโค้งและแต่ละรอบเนี่ยได้ช่วงเวลาเท่าๆกัน ถ้าใครเล่นเกม Racing ผมรู้เลยว่าในแต่ละรอบคุณจะจำได้ว่า คุณเล่นอยู่ที่รอบนี้ความเร็วเท่าไหร่ อันนี้คือถ้าใครเล่น Racing เนี่ยมาเม้นคุยกันได้เลยนะครับ ผมจะรู้เลยว่าแต่ละโค้งผมใช้ความเร็วเท่าไหร่และจังหวะเบรกเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมต่อ แล้ว record ไปด้วยเนี่ย กับ iPad แล้วก็ Mac เนี่ยมันจะไม่ทุกครั้งนะ มันจะมีบางครั้งที่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันมี input lag สั้นๆประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม วิแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ แล้วเวลาผมเคาน์เตอร์พวงมาลัยแก้ ผมจะรู้สึกว่า ความรู้สึกในการแก้มันไม่เหมือนเดิม ถ้าเราต่อกับ พี ห้า ตรงๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมแก้พวงมาลัยแบบเล่นได้ตามธรรมชาติทุกอย่าง แต่พอต่อเข้ากับการ record แบบเนี้ย มันจะมีบางช่วงที่ผมรู้สึกว่าให้การแก้อาการพวงมาลัยผมมัน มัน response ไม่เร็วเท่ากับผมต่อกับ พี ห้า ตรงๆ เออ อันนี้คือที่ผมเจอนะ คนอื่นอาจจะไม่รู้สึกนะครับ เพราะว่าคนอื่นที่เคยรีวิวตัวนี้ผมก็เคยโทรไปถามเขานะ ว่าเจอหรือเปล่า เขาบอกเขาไม่เจอนะครับ อ่า ผมหาใน Reddit ให้ เอ ไอ หาเลยว่าใครเจอ Input lag ไหม มีบางคนเจออาการ Input lag คุณลองไป search ได้เลย อันนี้ผมพูดตามความเป็นจริงของคนรีวิวของนะนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่ามันมีความต่างจริงๆนะครับ ตอนที่ผมเบรกหรืออะไรเงี้ย จังหวะมันเปลี่ยน เพราะงั้นสรุปว่าถ้าคุณเล่นเกมทั่วไป เกม อาร์ พี จี เกมแบบ Simulation ที่แบบกดเลือกๆเล่นทั่วไปนะครับหรือใช้ Switch Switch ผมไม่เจออาการนี้ Switch ผมเล่น Zelda Game Action ไม่เจอนะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจาก พี เอส ห้า แต่กับการเชื่อมต่อบางอย่างหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแล้วก็ตอนที่ผม test เนี่ยผม test แบบโอ้ผม test เป็นวันๆเลยนะผมต่อกับเครื่อง Mac นะครับบางครั้งอาการหายเล่นได้นะครับปกติเลย ต่อกับ iPad บางครั้งมีบ้างนิดหน่อยบางครั้งไม่มีเนี่ยตอนนี้ที่เล่นเนี่ยไม่มีนะครับก็เลยคิดว่าหรือว่าผมชินหรือว่าผมมโนไปอันนี้ไม่รู้แต่ผมขอใส่ไว้ในช่วงนี้ละกันนะครับว่าผมเจอนะครับเจอเพราะว่าบางช่วงที่อ่าผมให้เห็น insert ที่ขึ้นเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่ผมเล่น เอฟ พี เอส ที่เป็น Fortnite แล้วผมกดกดจอยสลับซ้ายขวาซ้ายขวาเลยอ่ะ คุณจะเห็นว่าบนหน้าจอกับจอยอ่ะ ผมกดปุ๊บ บนจอมันจะ response ช้ากว่านิดนึงจนคุณเห็นได้ว่ามันช้ากว่าเอออันนี้คือผมพูดตามที่ผมเจอแต่ผมไม่เจอทุกรอบอย่างวันที่สรุปเนี่ยนั่งสรุปเนี่ย ผมสรุปไปรอบที่สามแล้วเพราะรอบนี้ผมไม่เจอ รอบนี้ผมไม่เจอนะครับแต่บางครั้ง test ผมเจอผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นที่ฮาร์ดแวร์ในการ record ที่มันประมวลผลหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นที่สายสัญญาณผมไม่โอเคไหมนะครับก็เลยใส่ไว้ในสรุปนี้นะครับเพราะงั้นสรุปได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่คุ้มค่าใช้งานได้จริงแล้วผมก็ใช้อยู่แต่กับเกมแข่งรถหรือเกม เอฟ พี เอส ที่ต้องการความเร็วสูง คุณ อาจจะต้องลองไปดูตัวบนผมแนะนำว่าไปดูตัวบนที่เขาแบบ ทำมาเพื่อสายนั้นโดยเฉพาะผมคิดว่าตรงเนี้ย น่าจะตอบโจทย์กับ Hardcore Gaming อาจจะเล่น Elden Ring อาจจะเล่นเกมที่อย่าง Fortnite หรือเกมยิงอื่นๆที่มันต้องการ response ที่แบบเป๊ะๆเลยอะไรเงี้ยไปดูตัวบนน่าจะโอเคกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็น ทั่วๆไปผมว่าตัวเนี้ยใช้ได้นี่คือความเห็นของผมและการทดสอบมาจริงๆเพราะผม test จนหัวฟูเลยถ้าคนดูคลิปผมอะ ผม test เยอะมากนะครับอันนี้ก็ ให้ไว้ตรงนี้นะครับเผื่อว่าผมไม่อยากไปเจอว่าบางคนแบบไปซื้อมาแล้วเจอ input lag อะไรเงี้ยแล้วผมไม่ได้พูดถึงอะไรเงี้ยผมก็เลยขอใส่ไว้ในนี้และกันนะครับนะเพราะงั้นถ้าใครดูถึงตอนนี้นะครับแล้วสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาคุยกับผมได้ที่ CreatorSchoolThailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับหรือว่าถ้าใครอยากสั่งซื้อนะครับสอบถามไปได้ที่ร้าน Zoom Camera ทุกสาขานะครับหรือจะดูบนช่องทางออนไลน์ของ Zoom Camera ก็ได้นะครับถามพี่ๆพนักงานเขาก่อนก็ได้นะครับเผื่อว่าแบบอยาก test หรืออะไรเนี่ยลองถามพี่เขาดูนะครับเขาน่าจะมีคำตอบเพิ่มเติมให้สำหรับการสั่งซื้อนะครับคอนเทนต์รีวิวในตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้คำตอบที่เคลียร์ชัดกับการใช้งานตัว Elgato ตัวนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจนจบนะครับแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์รีวิวในตอนหน้าของผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม